รุ่นหนึ่งนะครับที่ผมชอบเป็นพิเศษนะคือ iX2 นะครับ xDrive 30 ความเป็น X2 ใหม่เนี่ยมันก็จะมีความเป็น crossover SUV ขนาดที่กำลังดีนะครับ มีความสวยงามส่วนใหญ่คนจะชอบ สาวๆชอบนะครับมาดูใกล้ๆกัน อันนี้กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีไฟเหมือนกันนะ ก็จะเป็นลายหกเหลี่ยมแบบนี้ ตรงนี้ทึบ เพราะว่าเป็นคันนี้เป็นไฟฟ้า นี่ครับล้อก็จะเป็นขอบ 20 นิ้วเหมือนกัน นี่ ลาย V Spoke นะครับ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ของ BM เนาะ มีไฟอยู่ตรงนี้ ตรงนี้สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้เปิด ไฟฟ้าแบบนี้ โอ้ ดูดีจ้ะ การออกแบบผมว่ามันออกเป็นการออกแบบยุคใหม่ของ BM นะ ก็จะเป็นจอยาวแบบนี้ ตรงนี้เป็นผ้า Alcantara ตัดกับด้ายสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้เป็นเบาะที่มันยกขึ้นได้ โอ้โห ดูดีอ่ะ ผมชอบมากเลย คันนี้มีราคาอยู่ที่ 3,399,000 บาทนะครับสำหรับรถที่เป็น X2 กระทัดรัดแบบนี้ แองหมา 300 กว่าตัวขับเคลื่อน4ล้อ ไม่ซื้อได้ยังไง 3 ล้านกว่าบาทเนี่ย คันนี้นะครับคือ 520d M Sport Pro นะ ก็เป็นรุ่นเขาเรียกว่า section ใหม่ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซินและดีเซลก็มีมาแล้วนะครับใน body นี้คือ G60 นะครับ เอาล่ะไปดูรอบๆกันคร่าวๆก่อนนะว่ากระจังหน้าที่ผมบอกมันดูดีแจ่มมากๆเลยไฟเป็น LED นะครับโปรเจคเตอร์ LED ก็มีความแบบว่า วิบวับวิบวับของเขานะล้ออันนี้เป็น 20 นิ้ว Star Spoke นะ 245 40 R 20 คือสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะได้ลายนี้ แต่เบนซินเนี่ยจะเป็นอีกลายหนึ่งนะ เป็นลายเดียวกับรถไฟฟ้าคาลิเปอร์ถ้าเป็นดีเซลจะเป็นสีแดง ถ้าเป็นเบนซินจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ข้างๆตัวก็จะมีความเป็นซีรีส์5ปกตินะครับ แต่ว่าจะเน้นความเขาเรียกว่าความสปอร์ตนะ ตรงนี้จะเป็น gloss สีดำมีโลโก้5อยู่ตรงนี้ ส่วนเรื่องราคานะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะอยู่ที่ 3779 นะครับ คือ 3,779,000 ส่วนรุ่นถ้าเป็น plug-in hybrid นะ มีราคาอยู่ที่ 3,949,000 บาทนะครับ โอ้โห ค่อยๆพูดเลยเพราะว่าตัวเลขจำยากนิดนึง อันนี้ก็เป็นตัวของเป็นซีรีส์5ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน เราไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น นี่เลยเป็นไฟฟ้าจริงๆ เราเห็นมาแล้วนะ สิ่งที่ผมดูแล้วสะดุดตามากคือกระจังหน้าเขา คือมันมีไฟก็จริงนะ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นทีมสีบอลน่ะ มันดูพรีเมียม มันดูล้ำสมัยกว่า มันได้ดูสปอร์ตนะครับ เป็นลุคแบบพรีเมียมพรีเมียม แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้จะทึบนะครับ ก็ทุกอย่างเรดาร์อะไรอยู่ตรงนี้ มีกล้องรอบคันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ i5 เนาะ ส่วนด้านข้างก็จะมีความเหมือนกัน เขาก็มีระยะทางวิ่งเนี่ยผมว่าเยอะมากๆเลยนะ คือประมาณ 580 กว่ากิโลเมตร คือเกือบ 600 กิโลเมตรอ่ะ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่ามันทั้งแรงแล้วก็ทั้งแจ๋วมากๆ มีราคาเริ่มต้นที่ 4,599,000 นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้น ส่วนรุ่นนี้ M Sport ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้น มีระบบความปลอดภัยมาเยอะมาก เอาละครับ เรามาดูคันสุดท้ายกันดีกว่า คันนี้คือ 220i Gran Coupe นะ เป็น M Sport ด้วย เป็นชุดแต่ง M Sport ด้วย มีราคาเนี่ยคุณผู้ชม 1.999 ล้านบาทนะ คือลดไปประมาณเกือบ 400,000 บาทนะ แล้วเขาบอกว่าผ่อนเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 17,000 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มี BSI ให้แบบเป็น standard ของเขาเลย น่าสนใจมาก ๆ คันนี้ และนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับของบูธ BMW ในงาน Motor Show ปี 2024 ปีนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมลองมาดูกันได้ มีรถแจ่มๆอีกเยอะเลย เอาละครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ